กลับเข้าสู่ช่วงที่ 3 ของรายการคนหลังข่าวค่ะ เพราะสุขภาพดีเริ่มต้นที่ไฮด้าระยะเวลา 8 เดือนที่ผ่านมารายการคนหลังข่าว จึงเกาะติดการอบรม หลักสูตรประกาศนียบัตรบัณฑิตนวัตกรรมการจัดการสุขภาพยุคดิจิทัลรุ่นที่ 2 หรือไฮด้า 2 อย่างต่อเนื่อง นอกเหนือจากที่เราจะได้รับองค์ความรู้ในการดูแลสุขภาพแบบองค์รวม ดูแลทั้งร่างกายและจิตใจแล้วนะคะ ล่าสุดยังมีความรู้เรื่องของการพัฒนาบุคลิกภาพของเราให้ดูดีทันสมัยและมีสไตล์เป็นของตนเองด้วย ไปติดตามรายละเอียดและข้อมูลด้วยกันค่ะ
ในช่วงสัปดาห์สุดท้ายของการอบรมหลักสูตรประกาศนียบัตรบัณฑิตนวัตกรรมการจัดการสุขภาพยุคดิจิทัล หรือไฮด้ารุ่นที่ 2 นอกเหนือจากเนื้อหาวิชาการที่เน้นการดูแลสุขภาพแบบศาสตร์องค์รวมแบบครบวงจร ที่ได้นำมาบรรยายในช่วงของการอบรมแล้ว หลักสูตรอบรมไฮด้ารุ่นที่ 2 มีการนำแนวความคิดการดูแลสุขภาพกาย สุขภาพใจ รวมทั้งวิธีการดูแลบุคลิกภาพมาแนะนำให้ผู้เข้ารับการอบรมด้วยทางด้านดร.สมศักดิ์ชลาชน นายกสมาคมวิชาชีพช่างผมไทย เจ้าของธุรกิจบริษัทเสริมสวยในเครือชลาชนกรุ๊ป ได้กล่าวบรรยายในหัวข้อ Your Head is your crowning glory ว่าการพัฒนาบุคลิกภาพสำหรับผู้บริหารระดับสูง ถือว่าเป็นสิ่งที่มีความสำคัญอย่างมาก เนื่องจากบุคลิกภาพที่ดีจะมีชัยไปกว่าครึ่ง เป็นการสร้างด้วยความศรัทธา สร้างความน่าเชื่อถือให้กับผู้บริหาร ถือเป็นสิ่งจำเป็นที่ผู้บริหารต้องพัฒนา ทั้งนี้บุคลิกภาพแบ่งได้เป็น2แบบ นั่นคือบุคลิกภาพภายใน ความเชื่อมั่นในตัวเอง ความซื่อสัตย์สุจริต การริเริ่มสร้างสรรค์ ความรับผิดชอบ มีความรอบรู้ และบุคลิกภาพภายนอก นั่นคือรอยยิ้ม มารยาท อิริยาบถ การพูดจา การแต่งกาย ทรงผม สีสันบนใบหน้า สุขภาพอนามัย และการดูแลถนอมผิวพรรณ การพัฒนาบุคลิกภาพภายใน คือการยอมรับความจริงเกี่ยวกับตนเอง ปรับปรุงในส่วนที่บกพร่อง หมั่นฝึกจิตให้ชนะความกลัว ฝึกเป็นคนที่คิดในด้านบวก และรู้จักบริหารอารมณ์ โดยนายแพทย์ประเวศ วสีได้ใช้หลัก 3 ขั้นตอนพัฒนาบุคลิกภาพภายใน โดยเริ่มจากศีล 5 ข้อ ฝึกสมาธิ และจะทำให้เกิดปัญญา เพื่อที่จะนำไปใช้แก้ไขปัญหา การพัฒนาบุคลิกภาพภายนอกจะมี 5 แนวทาง ประกอบไปด้วยสไตล์ วิเคราะห์รูปร่าง และเลือกเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายอย่างมีสไตล์ เหมาะสมกับร่างกายเฉพาะตัว ฝึกแต่งตัวให้หลากหลายเพื่อเสริมสร้างความมั่นใจ และบ่งบอกถึงสไตล์ของตนเอง การพูดให้เกิดแรงจูงใจ หรือ motivation การใช้คำพูดที่สร้างสรรค์มีความเป็นเอกลักษณ์ทำให้คนเชื่อถือ เสน่ห์ attractive การมีเสน่ห์ในการสื่อสารทั้งวจนภาษาและอวจนภาษา การเป็นแบบอย่างที่ดีหรือ role model การเป็นแบบอย่างในการมีบุคลิกภาพที่ถูกต้องสอดคล้องกับบทบาทของสังคม ท่วงท่าอิริยาบถต่างๆ ทั้งการยืน เดิน นั่ง ตลอดจนถึงการสนทนา และ taste ในการเลือกเสื้อผ้าที่ทันสมัยให้ถูกกาลเทศะ เหมาะสมกับงานในแต่ละโอกาส สำหรับวิธีการแต่งตัวเพิ่มความน่าเชื่อถือสำหรับสาวนักธุรกิจ ให้คุมโทน3สี เช่น ดำ ขาว น้ำตาล ใส่เครื่องประดับเล็กน้อย ส่วนผู้ชายควรจะแต่งตัวให้มีสไตล์ถูกกาลเทศะ มีความสุภาพเหมาะสมกับสถานที่
คุณผู้ชมค่ะทุกข้อมูลความรู้ที่เราได้รับจากหลักสูตรไฮด้า2เป็นสิ่งที่คุณผู้ชมสามารถที่จะนำมาประยุกต์และปรับใช้ในชีวิตประจำวันของคุณผู้ชมและคนที่คุณผู้ชมรักได้เลยนะคะข้อมูลดีๆแบบนี้นำเสนอกันเป็นประจำกับการติดตามผู้เข้ารับการอบรมหลักสูตรประกาศนียบัตรบัณฑิตนวัตกรรมการจัดการสุขภาพยุคดิจิทัลรุ่นที่2หรือไฮด้า2ต้องห้ามพลาดค่ะ
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ